อันนี้คือ ใบเตยหอมเด้อพี่น้องป้องปาย ใบเตยหอมสดๆเก็บมาใหม่ๆเลย ส่วนก็คือ ใบรางจืด รางจืดคล้ายใบพลู เป็นใบแหลมๆจักหน่อย ใบรางจืด จะมาซอยซอยซอย เฮ็ดเป็นชาชง แก้ปวดคอปวดเข่า โรคเกาต์ลดน้ำตาลเบาหวาน ก็มีสองอย่าง ใบเตยหอมกับ ใบรางจืดพี่น้อง ก่อนอื่นต้องซอยซะก่อนจับจับซ้อนกันซอยก่อน จะเก็บไปโดน บ่ต้องตากแห้งเด้อพี่น้องบ่ต้องตากแดด ตากแดดเดี๋ยวมันเสื่อมคุณภาพ เอาผึ่งลมไว้แห้งๆก็พอจักลมสักมื้อสองมื้อ เก็บใส่ขวดใส่โหลไว้ ถ้าตากแดดเสื่อมคุณภาพ ถืกความร้อน ซอยๆผึ่งลมไว้ก็ โอเคแล้ว ซอยซอย ซอยคือซอยชาพี่น้องป้องปาย ซอยเป็นเส้นเส้น เฮ็ดเป็นชาชง สมุนไพรใบเตยหอมกับ รางจืดเด้อพี่น้อง พอมันสิมันหมาดก็เก็บใส่ขวดโหลไว้ขวดใด ใส่ถุงไว้ ยามก็ใส่โจกใส่แก้ว เทน้ำร้อนชงแช่ไว้เลย อันนี้ใบรางจืดเด้อพี่น้องป้องปาย สมุนไพรชารางจืด สรรพคุณแก้ปวดข้อปวดเข่า ดีนักแลเพิ่นว่าซั้นเดะ ต้มสดสดมันก็บ่ทนต้มพี่น้อง ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้ จะได้ใช้โดนโดนเนาะ เส้นใหญ่จักหน่อยอยู่ มีดบ่เข้าปานใด ซอยซอยซอยหั่นหั่นไว้ คือซอยยาสูบ ผู้ใดแหน่เคยซอยยาสูบ ซอยใบยาสูบแต่ก่อน ประมาณนี้ คล้ายๆกับซอยใบม่อนให้ให้ม่อนกิน ตัวนี้แล้วก็ซอยใบเตยบัดทีนี้ หลายโพดก็ออกครึ่งหนึ่งเนาะ ออกครึ่งหนึ่ง หลายโพดมันซอยบ่ขาด ต่อไปก็เป็นการซอยใบเตย อย่างละกำมือเลยพี่น้อง ซอยซอยซอยไว้ เพราะมันมันหมาจังหน่อยอย่าถึงกับแห้งแห้ง แต่อย่าไปตากแดด ตากแดดให้มันเสื่อมคุณภาพ เตียความร้อน ตัวยาเสื่อม ถ้ามีเครื่องอบก็ใส่อบเอา นี่บ่ถึงกับอบก็ได้ เพิ่งลงไปจากมือสองมือ แล้วเก็บใส่ขวดโหลใส่ขวดใส่ถุงพลาสติกไว้เลย หอมหอมพี่น้อง ยามจะกินก็ ใส่แก้วส่งคือ คือส่งชากาแฟ ชารางจืดใบเตยหอม สรรพคุณ แก้ปวดข้อปวดเข่าลดน้ำตาลเบาหวานเพิ่นว่า ลองมาเด้อพี่น้องฟังฝ่าย พ่อใหญ่ เสน่ห์ตรงนี้พ่อใหญ่เสน่ห์ ทางสกลนครหมอยา ลูเนียสแนลแล้วปลูก ขอนแก่นปลูกประดับ หน้าบ้านเรา ใบเตยหอม อันนี้ทำเป็นสมุนไพรเด้อพี่น้อง สวนไผ่ไก่โต เฮ็ดชา รางจืดผสมใบเตยหอม ซอยเด็ดหน่อยกว่านี้ก็ดี มันเส้นใหญ่จักหน่อย แต่ก็ได้อยู่ ข้อสำคัญจะตากแดดเด้อพี่น้อง ตากแดดมันเสื่อมคุณภาพยา แค่เพิ่งลมไว้ ซื่อๆก็แห้งแล้ว จักมือสองมือ เก็บใส่ถุงไว้เลย ใส่ขวดไว้ ยังเก็บความ สดใหม่ตลอด ใส่ขวดใส่ถุงไว้ กินยังบ่เสียบ่หาย สรรพคุณก็ยังคือเก่า ประมาณนั้น อันนี้ใบรางจืดกับผสมใบเตยหอมเด้อพี่น้อง ชารางจืดใบเตยหอม สมุนไพรแก้ปวดคอปวดเข่า โรคเก้าโรคสิบเอ็ด แก้น้ำตาลลดเบาหวาน ไขมันต่างๆลดความอ้วน สำหรับ รางจืดกับใบเตยหอมเด้อพี่น้อง ผึ่งลมเพราะมันมันหมาด ถึงกับแห้งแห้ง เก็บใส่ขวดโหลใส่ถุงไว้เลย เวลาใส่ก็มาหยิบหยิบใส่โจกแก้ว พอประมาณพอยุบมือหนึ่ง เทน้ำร้อนลงแช่ไว้ จนกว่ามันจะออก ก็มาใส่ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็พามาชม การเฮ็ด ชาเตยหอม ใบรางจืด ใบกินเนาะ เฮ็ดเองกินเองเด้อพี่น้อง หอมหอมใบเตยหอม อันนี้ก็ไว้จะซอยต่อไป สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยพี่น้อง ครับ สุดท้ายเกี่ยวข้าวกับว่าสวัสดีพี่น้องปองไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เด้อพี่น้องปองไป สวัสดีครับ อันนี้ก็คือ ชาใบรางจืด หลังจากซอย ตากแห้งไว้แดดหนึ่ง ลมหนึ่ง ตากไว้มือหนึ่ง ตากลมไว้ ซึ่งกับแดดแห้ง แดดอ่อนๆส่วนผสมก็จะมีใบเตย ใบเตยหอมกับใบรางจืด ใบรางจืดหนึ่งกำมือ ใบเตยหอมประมาณหนึ่งกำมือ ซอยซอยซอยตากแห้งไว้ มาเฮ็ดชาชง ชารางจืดเตยหอม สรรพคุณก็ แก้ปวดคอปวดเข่าลดกรดยูริก ลดน้ำตาลเบาหวาน ตัวหลักๆก็คือใบรางจืด ใบเตยหอมก็เป็นตัว ทำให้กลิ่นหอม มีรสชาติดี สำหรับใบเตยหอม ตอนนี้ก็แห้งเรียบร้อย ที่เป็นเขียวๆคือใบเตย ตัวสีใบตัวนี้เป็นใบรางจืด ผสมกันเด้อพี่น้อง นี่เป็นใบรางจืด จะออกแบบนี้ มันแห้งแล้ว ถือกลิ่นหอมหอม ซอยซอยซอย ซอยตากลมผึ่งลมไปจากแดดจากมือหนึ่ง ให้แห้งก่อนเก็บใส่ขวดใส่ ถุง ต่อไปก็จะบรรจุขวด ขวดใสๆขวดน้อยแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่จะหาได้ นี่ก็บ่กี่บาทสามสามสิบบาท เก็บไปโดนไปนาน เปิดขวด เก็บใส่ในขวดไปเลย ชาชง รางจืดผสมเตยหอมเด้อพี่น้อง เวลาต้องการใส่ก็ เอาทีละยุบ ประมาณนี้ ใส่แก้วใส่โจก เทน้ำร้อนลง จนกว่าน้ำจะออก เป็นสี ประมาณสิบยี่สิบนาที มาดื่มได้เลย ดื่มก่อนนอน ชาชงรางจืด สรรพคุณ แก้ ปวดข้อปวดเข่า ลดกรดยูริก เก็บใส่ขวดไว้ ลาก่อนเด้อพี่น้องป้องปาย นี่คือ วิธีทำชาชงรางจืดแบบง่ายๆ เป็นเครื่องดื่ม ลดกรดยูริก ปวดข้อปวดเข่า โรคเกาต์โรค สิบ ลดน้ำตาลเบาหวาน มีสองอย่าง หรือจะเพิ่มมีเป็นตะไคร้ก็ได้ ใบเตยหอมผสมตะไคร้ ชาชงรางจืด เก็บใส่ขวดไว้ เรียบร้อย